เราจะพาไปดูเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแคมปิ้งกันนะครับ
เฮ้ย กูว่าลืมอะไรบางอย่างว่ะ
เออว่ะกูลืมน้ำจิ้ม
มึงลืมน้ำจิ้มเหรอ ลืมน้ำจิ้มทำไม
นั่นไง ลืมน้ำจิ้ม
มึงลืมน้ำจิ้มใช่ไหม
ก็เหมือนกินอยู่ที่บ้าน
มึงลืมน้ำจิ้มใช่ไหม ทำไมมันถึงลืมน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
จะทะเลาะกันทำไมเนี่ย เนี่ย ซื้อมาให้แล้วปะไปกินกัน
ปะ
<laughs> มาละ
อืมอร่อยมาก อือหือ
อร่อยเชียว พอมีน้ำจิ้ม ค่อยเหมือนได้มาแคมปิ้งหน่อย
อย่าลืมนะครับ น้ำจิ้มหมูกระทะต้องเฮงแอนเฮง